สวัสดีครับ สวัสดีกัน สายๆวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งครับ ก็มาลุ้นกันไปเบาๆก่อนเนาะสำหรับหุ้นตั้งแต่รอบแรกนิเคอิยันดาวโจนส์ครับฮั่งเส็งเป็นเช่นไร สักครู่นะครับ ฮั่งเส็งเปิด เจ็ดเก้าเก้า บวก ศูนย์สอง ครับแต่ตอนตอนนี้ลงลบไปแล้ว <laughs> หุ้นวันนี้ ปวดประสาทนิดนึงครับสำหรับจีนและฮั่งเส็งใครตามก็เบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะ เช้านี้กินข้าวเหนียวไป ตอนนี้ตาจะปิดแล้วครับ ไม่ไม่รู้ไปขี้เกียจหรืออะไรมาเนี่ย ง่วงแต่เช้าเลย หนึ่งศูนย์เก้าครับ วิ่งรูดเก้าครับ ง่วงจริงๆนะ ศูนย์เก้าครับ รีบอัด เผื่อจะงีบหลับไม่ไหวหนึ่งเก้า โอ้โห ง่วง สามเก้าครับ ใครชอบแนวทางนี้ไม่อยากพลาดกดติดตามกด subscribe ไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ฝากไว้นะฝากไว้ครับ แล้วก็ สี่เก้าครับ เจ็ดเก้าครับ แปดเก้าครับผม ร้อยร้อยร้อย น่าจะเรียงไว้เจ็ดแปดเก้าไว้เนี่ย ศูนย์ห้าหนึ่งหกแปด เก้าแปด ร้อยมาเจ็ดครับ ผมว่าโอกาสเรียงเป็นไม่ได้เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า เนาะยังไงก็ฝากไว้แล้วกันครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นฮั่งเส็งครับ ก็ เดี๋ยวลงลบอีก <laughs> ลงลบลงลบบวกบวกปวดประสาท หุ้นเปิดลบลงบวก เปิดบวกขึ้นลบอย่างเงี้ยน่าปวดหัวครับ ยังไงก็ฝากพิจารณาแล้วกันครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ อยาก take care กดติดตามครับ ให้ตาจะปิดและง่วงจริงครับ ขอขอขอบคุณทุกท่านครับ เดี๋ยวเจอกันในไต้หวันครับ สวัสดีสวัสดีครับผม